สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog ขอโทษ <laughs> เอ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายในปี สองพันเอ่อสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีอะไรพิเศษที่พูดไหมไม่ค่อยมี <laughs> เอ่อ แค่อาจจะคิดถึงเอ่อ จะวางแผนอะไร ในการเรียนภาษาไทยปีหน้า เคยมา พูด บางอย่างกับกับแผนเอ่อที่ผม กำลัง เอ่อวางไว้ เอ่อ แล้วก็อยากน่าจะต้อง ต้องเน้นสิ่งที่ อืมไม่ค่อยทำ มา อืมมากกว่านานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว เพราะ เมื่อก่อนผมตั้งใจ ไปดูวิดีโอในภาษาไทยทุกวันทุกวันทุกวัน อืม อันนี้ไม่ไม่ถูกไม่ใช่ทุกวันแต่ว่า น่าจะห้าวันในในอาทิตย์นะห้าวันต่ออาทิตย์ แล้วก็ตอนไปดู ตั้งใจดูประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างค่อนข้าง เอ่อสำคัญผมคิดว่า เอ่อแล้วก็ เมื่อวัน ในวิดีโอเมื่อวันพูดพูดถึง มีบางคน ที่ตามวิธีเรียนเรียกว่า เอ แอล จี คนนั้นจะแค่ดูเอ่อดูวิดีโอแล้วก็ ฟังฝึกฟังภาษาไทย ก็นานนานนานก่อนจะ เรียน ในวิธีอื่น ในทางอื่น แล้วก็ข้อนั้นข้อนั้นเน้น การฟัง เยอะมาก น่าจะเยอะกว่าที่ผมจะเน้นแต่ว่าผมยังคิดว่าการฟังฝึกฟัง เป็นสิ่งที่สำคัญมากตอนตอนเรียนภาษา ที่สอง เพราะว่าจะช่วยคุณ เอ่อถึง คุณอะไรนะคุณ ชินชิม มีคำมีบางคำนี้ที่ จะทำให้ผมสับสน ทุกครั้งชิม ชิชิมคิดว่าชิมชิมชิน ชินคุ้น อ่ากับ กับเสียงของ ของภาษา แล้วก็เอ่อ ช่วยเข้าใจด้วยเพราะถ้า น่าจะมีบางคนที่อยากเน้นการพูดมากกว่าการฟังเพราะว่าเขาคนนั้นชอบไปพูดแต่ว่าถ้าไปพูดถ้ามีสนทนา ไปทักทายกับคน คนไทย ต้องเข้าใจว่าคนนั้นพูด แล้วก็สิ่งที่ ใช่ต้องต้องฝึกฟัง ไม่มีไม่มีเอ่อ วิธีอื่นต้องฝึกฟัง บ่อยๆแล้วก็ วิธีทำ เอ่อ มีประสิทธิภาพมากที่สุด มากที่สุดคือ เอ่อดูวิดีโอหรือฟังฟังอะไรที่เข้าใจได้ส่วนใหญ่เข้าใจน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเข้าใจ แล้วก็หลังจาก เข้าใจทั้งหมดแล้วก็ เอ่อเริ่ม อะไรนะเริ่มดู วิดีโอที่เอ่อยากขึ้น ยากขึ้นแล้วก็ดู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 ถึงเข้าใจเข้าใจง่ายแล้วแล้วก็ยากขึ้นยากขึ้นแบบนั้นแล้วก็ สำหรับผมถึง ระดับที่เอ่อ จริงๆแล้วผม ลอง ดูวิดีโอในระดับสูงค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างสูง เป็นช่องเอ่อ point of view เพราะว่าเป็นเอ่อเรื่อง ค่อนข้างยากเกี่ยวกับประวัติประวัติศาสตร์เกี่ยวกับข่าวในโลกช่วงนี้ อ่า แล้วก็นี่นี่เป็น ก็มีมีมี มีคำศัพท์ ค่อนข้างยาก แล้วก็คนนั้นคนที่ เอ่อ คนใน คนที่พูดในช่องนั้นชอบ พูดเร็วมากจะพูดเร็วมาก แล้วก็จะจะตัดจะจัดตัดวิดีโอทำให้เรากว่าเรา เราขึ้นอีกด้วย ครับอ่าแล้วก็อ่า ก็พอผม ลองไปดูเอ่อวิดีโอจากช่องนั้น แล้วก็ผมเอ่อ ในเอ่ออะไรนะ พร้อมพร้อมกับไม่ไม่ใช่พร้อมกับแต่ว่าจะไปดูวิดีโอแล้วก็ หลังจากดูวิดีโอเสร็จแล้วจะไปอ่าน transcript ของวิดีโอนั้น ก็อ่านอะไรที่คนนั้นพูดแล้วก็ลองทำแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผม เคย เอ่อเห็นว่าคือ ก็สนุกเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ผมสนใจก็สนุกไปดูสนุกแล้วก็อ่านสนุก แต่ว่าในที่สุดอืมคิดว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยช่วยผมมากกับ กับเอ่อการเอ่อเข้าใจ เอ่อวิดีโอในระดับนั้น ก็ผมนึกว่าน่าจะ น่าจะไม่ไม่ใช่เป็น วิธีดี ควรควรกลับไปดู เนื้อหาหรือเอ่อ วิดีโอที่ ยังเข้าใจได้เข้าใจถึงแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ไม่ไม่ต้องแล้วก็หลังจากนั้นพัฒนา ไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้อง ขึ้นไประดับสูงเร็วเร็วเกินไป น่าจะเสียเวลาหน่อย แต่ว่าผมถึงระดับที่อ่านเอ่อที่ที่ฟังเข้าใจ ช่องแล้วก็วิดีโอในใน YouTube ที่เป็น เอ่อ ภาษาไทยธรรมชาติไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโอสำหรับเอ่อนักเรียน เป็นวิดีโอสำหรับคนไทย แต่ว่าต้องต้องเป็นต้องพูดไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากยากเกินไป โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมของของวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้ แล้วก็ ปีหน้า นะครับ ขอบคุณครับ